เรามาฮงแดทุกวันนะคะ เพราะหลังจากออกกำลังกายเสร็จเราก็จะมาแวะที่ฮงแดตลอดนะคะ วันนี้อยากกินซาซิมินะจ๊ะ เส้นทางเดินออกประจำประตูทางออกที่ 9 นะคะ เดินตรงขึ้นบันไดมาอยู่ซ้ายมือจะเห็นร้านปลาโป่งของคุณลุงนะคะ ไปปลากี่รอบก็ได้ตุ๊กตากลับมาตลอด นี้ร้านคิงคองนะคะ เปิด 24 ชั่วโมง นี้เป็นร้านปิดจบเวลาที่เราไปผับมาตลอดนะคะ นี้ก็คือรอข้ามถนนนะคะ เพราะว่าซาซิมิอยู่อีกฝั่ง บรรยากาศตอนนี้คือกำลังเย็นเลยนะนี่ไงตึกสีเหลืองตึกนี้นะคะ ที่เราจะมากินซาซิมิกัน เราจะมาลองกินซาซิมิที่นี่แหละว่าจะสดแค่ไหน แต่ช่วงเวลานี้คนไม่ค่อยมีนะคะ ดูเมนูอาหารน่ากินมากเลย และนี่ก็คือตึกแน่นอนจ้ะว่าฉันต้องมาเล่นเกมก่อนที่ฉันจะไปกินข้าวอยู่แล้วเนาะ ที่ประจำที่เดิมนะคะ มาเล่นเกมก่อนนะคะ จะได้หิวจัดๆจะได้ลงไปกินเนาะ ก็นั่งไปนานเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เสียหลายแสนแขนไม่ได้จับเหมือนกันนะนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ตอนออกมาลมเริ่มเย็นแล้วนะ เริ่มมีลมเย็นๆแล้วใครจะมาเที่ยวช่วงนี้นะคะ ต้องเตรียมเสื้อผ้ามาดีๆเลยเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ใส่ฮูทกันนะเธอ เราก็คือมาแบบชิลๆเลยนะคะ พอออกข้างนอกมาอากาศเปลี่ยนจริง เลยได้ไปซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ ตอนกลับอะจ่ายทั้งค่าเกมจ่ายทั้งค่าเสื้อนะคะ แต่ปีนี้เรายังไม่ได้ซื้อโค้ดเลยนะ แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ซื้อโค้ดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าโค้ดเก่าชอบส่งกลับบ้านนะ อันนี้ก็คือเป็นเกมที่เราเล่นอยู่ประจำนะคะ รถคันเดิมนะ 64 หวยจะออกฮานอยปะเนี่ย หลังจากเล่นเกมเสร็จนะคะ เราก็มาสั่งอาหารวันนี้อยากกินซาซิมิเนาะ เราก็มาสั่งซาซิมิค่ะ จริงๆอยากจะดื่มสักนิดนึงเหมือนกัน แต่กลัวว่าตัวเองจะดื่มไปแล้ว ตัวเองจะดื่มแล้วติดลมนะคะ ก็เลยไม่ดื่ม สั่งน้ำโค้กมาแทนนะคะ แล้วก็เมนูซาซิมินะคะ ซาซิมิที่นี่จานใหญ่มากเลยนะคะ ในราคา 35,000 วอน เนื้อค่อนข้างหนาเด้งๆเลยค่ะ งานจะเสิร์ฟตะเกียบ แล้วก็แก้ว แล้วก็โค้กมาให้เรา แล้วก็ชามนะคะ น้ำจิ้มจำไม่ผิดนะ อันนี้คือเซนใช่ไหมเอ่ย คือเราไปกินเซนกับเพื่อนที่คิมโปก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านเนาะ นี่อาหารมาแล้ว จริงๆในวิดีโอมันดูเล็กใช่ไหมคะ แต่มันใหญ่มากเลย ตอนแรกคิดอยู่เหมือนกันว่าจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย มันใหญ่มาก แต่มันก็ไม่เกินกำลังของอีหญิงถึกนะคะ กินไปตอนแรกก็คือกินไปครึ่งจานแล้วนะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยทานอะไรเยอะนะคะ ดูจากจานแล้วก็น่าจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ทานอะไรไม่ค่อยเยอะนะคะ นั่งกินซาซิมิคนเดียวอยู่ครึ่งจานเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเลี่ยนมากๆเลย ก็เลยต้องสั่งซุปไปอย่างหนึ่งนะคะ ต้มซาซิมิกินแม่งเลย มื้อนี้ราคาไม่แพงมากนะคะ อยู่ประมาณ 60,000 วอนกว่าๆจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ แต่ซาซิมิอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อค่อนข้างหนาเลย จริงๆเราไม่ได้ถ่ายซุปมาให้ดูด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าซุปอะไร เอาจริงๆเธอฉันอยู่เกาหลีแต่ฉันก็ไม่ได้รู้จักอาหารเกาหลีเยอะขนาดนั้นนะร้านนี้กดสั่งนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเราจะกดสั่งไม่ได้ เพราะว่ามันมีเมนูเป็นภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนถ้าเราจำไม่ผิดนะ เอาจริงปะเราเคยจำอะไรได้บ้างวะ ค่าอาหารที่มีบิลออกมาก็ยังจำไม่ได้เลยว่าฉันกินไปแล้วเท่าไหร่ แต่ฉันจำได้ว่า 60,000 กว่าๆแล้วฉันก็ยังจำไม่ได้อีกว่าเครื่องมันกดภาษาอะไรได้บ้าง โอ้ my god จริงๆ คือเราเป็นคนแบบนี้จริงๆนะทุกคน ก็คือเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้จริงๆนะ ไม่ได้แบบตั้งใจจะไม่จำนะ แต่มันจำไม่ได้จริงๆนะ เราจะเป็นคนที่ชอบถามอยู่ตลอดเลย เพราะว่าเราจำไม่ได้จริงๆงั้นเวลาที่เราบอกไปว่ามันประมาณ 60,000 หรือมันประมาณเท่านี้ก็แปลว่าฉันจำได้แค่นั้นจริงๆ เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าเนาะ จริงๆอาทิตย์นี้แทบจะไม่ได้ไปยิงปืนเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีเรื่องเครียดมากมายก็เลยไม่ได้ไปยิงปืนนะคะ แต่มีเวลาไปนั่งเล่นรถแข่งเนาะ เพราะว่ามันได้นั่งไง เมนูช่วยชีวิตมาแล้วค่ะ นี่อร่อยมากบอกเลย น้ำซุปคือดือมากแบบดือไม่ไหว ฉันก็จับแซลมอนต้มเลยจ้ะด้วยความที่มันเลี่ยนมาก ฉันกินไปครึ่งจานอะอันนี้นะ เป็นเมนูที่เราสั่งนะคะ ตัวนี้เลย 25,500 วอน แล้วเราก็มาจบที่ร้านถ่ายรูปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโซนเปิดใหม่เนาะ เพราะว่าเราไม่เคยมาถ่ายเลย คือถ้าเราเข้าไปถ่ายรูปข้างในใช่ไหมคะ ปกติเราจะได้รูปแต่ข้างในเลยใช่ไหม อันนี้คือจะได้รูปข้างนอกแล้วสามารถปรับแต่งหน้าได้ เปลี่ยนสีผมเลื่อนคิ้วได้หมดเลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบาย